ศัตรูหัวใจ ยิหวา นาราเทพนุภา แท็กทีมแม่ต้อย แอนนี่บรูค วางแผนเขี่ยเกรซ มิมรัตนวดี ในโลกของความรัก ไม่มีคู่ไหนที่ไม่มีปัญหากัน ทุกคู่ต้องเคยเจอปัญหามากบ้างน้อยบ้างด้วยกันมาทั้งนั้นถ้ารักกันมากพอ เข้มแข็งมากพอก็จับมือก้าวผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้ แต่ถ้าไม่ ความสัมพันธ์ก็จบลงแค่ตรงนั้น ปัญหาเหล่านี้เป็นเหมือนบททดสอบที่ไม่มีวันจบทุกๆวันก็จะมีปัญหาใหม่ๆเข้ามาพิสูจน์ความสัมพันธ์ของเราเสมอ หนักบ้างเบาบ้างแตกต่างกันไป หน้าที่ของเราก็คือจับมือแล้วผ่านไปให้ได้ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้แค่ผ่านมาให้เราแก้ไข ปรับตัวยอมรับและเข้าใจแต่สิ่งเหล่านี้ผ่านมาเพื่อให้เรายิ่งรักกัน และรักกันมากขึ้นทุกครั้งที่ผ่านแต่ละอุปสรรคพวกนี้ไปได้ Club Friday The Series Hot Love Issue เรื่องรักเรื่องร้อนตอนเรื่องใหม่กับแฟนเก่า เอฟ ศูนย์จุดสี่ ผลิตโดย ซี เอช เอ เอ็น จี อี สองห้าหกหนึ่ง เกรซ มิมรัตนวดี กำลังเผชิญปัญหาที่หนักหน่วงปวดหัวจาก ยิหวา นาราเทพนุภา แฟนเก่าของรัน ไมเคิลเกียรติศักดิ์ที่เขามาป่วนชีวิตของรัน โดยแม่ต้อย แอนนี่บรูค ให้ท้ายสนับสนุนการกระทำของยิหวาเพราะแม่ต้อยอยากจะเขี่ยให้เกรซออกจากชีวิตของลูกชายตัวเอง ซึ่งแผนที่แม่ต้อยและยิหวาแท็กทีมกันคือเอาตัวเองเข้าไปอยู่คอนโดของเกรซ งานนี้เกรซจะทำอย่างไร จะยังคงอดทนกับอุปสรรคนี้ต่อไปหรือหยุดจะจากรันไปติดตามชมพร้อมกันใน Club Friday The Series Hot Love Issue เรื่องรักเรื่องร้อนตอนเรื่องใหม่กับแฟนเก่าวันศุกร์ที่วันที่ หก ธันวาคมนี้ขยับออกอากาศเป็น ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และรับชมย้อนหลังทางวิวเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที เมื่อปัญหาของสังคมวันนี้คือการนอกใจ และต้นเหตุการณ์นอกใจที่มากที่สุดเรื่องหนึ่งคือ การนอกใจกลับไปหาแฟนเก่า โซเชียลทำให้คนที่เลิกกันสามารถยังติดตามความเคลื่อนไหวของกันและกันได้ และบ่อยครั้งที่โซเชียลนำพาให้ความรักครั้งเก่ากลับมาหาคนเดิมปัญหารักคลาสสิกอันเกิดจากแฟนเก่าที่เพิ่งจะเลิกรากับแฟนเราก่อนที่เขาจะมาเจอกับเราได้ไม่นาน เมื่อแฟนเก่าของแฟนเราพยายามจะพาตัวเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราในโซเชียลและพยายามเข้ามาร่วมอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยอีกคนเรื่องใหญ่เกิดขึ้นเมื่อแฟนเก่าของแฟนเราบอกว่าเขากำลังท้องกับแฟนเรา ซึ่งแม่ของแฟนเราก็เชื่อและยอมรับ แม้ว่าแฟนเราจะปฏิเสธ เมื่อผู้หญิงอย่างเราก็สู้คนและไม่เคยคิดจะยอมแพ้ใครง่ายๆ แต่ปัญหาคือเรากำลังสู้กับอะไรกันแน่ สู้กับหัวใจตัวเองที่อยากจะตั้งใจเป็นคนดี ไม่ทำร้ายใคร สู้กับความโลเลในหัวใจของแฟนของเราเอง สู้กับแม่ของเขาที่ไม่รักเราหรือสู้กับแฟนเก่าของแฟนเราที่อยากจะกลับมา แต่เมื่อแฟนเก่าของแฟนเรายังคงใช้โซเชียลเป็นเครื่องมือทั้งการขุดคุยใส่ร้ายปรักปรำ แม้แต่หาว่าเราเป็นคนใจดำสั่งให้เขาไปทำแท้งให้คนในโซเชียลกดดันเข้ามาด่าทอและทำร้ายจิตใจเราทุกทางก็คงถึงเวลาที่เราต้องทำอะไรสักอย่างในการเอาตัวเองให้หลุดพ้นไปจากปัญหาครั้งนี้ และตอบกลับคนที่ทำร้ายเราอย่างผู้หญิงที่สู้คน